สวัสดีครับ ร้าน Tiger ink world นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง driver นะครับของ Printer Brother นะครับ DCP-T420W นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวที่วันนี้จะสาธิตให้ดูนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบผ่าน โน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับเราเตอร์นะครับ Wi-Fi ของเราที่บ้านนะครับ วิธีนี้ก็จะมีข้อดีกว่าแบบ Direct นะครับ คือสามารถที่จะสั่งพิมพ์ปรินเตอร์แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปด้วยได้แล้วครับ แล้วก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ มาดูวิธีการทำครับ ก็เราต้องเข้าไปดาวน์โหลด driver ก่อนนะครับ ไปดาวน์โหลด driver ใน Google ก่อนนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้ครับ เข้าไปดาวน์โหลดก่อน ตัวนี้ครับ พิมพ์นะครับ driver T420W แล้วกด enter ครับ แล้วก็เลือกตัวแรกนะครับ ก็คือดาวน์โหลดตัวนี้ครับนี่นะครับ ประเทศไทยนะครับ กดเข้าไป ตัวนี้ก็จะเลือกให้เป็น Windows นะครับ Windows ของเราก็จะเป็น Windows 10 ตัวนี้ครับ ระบบจะเลือกให้นะครับ Windows 10 64เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปคือตรงนี้ครับ โอเค อันนี้ก็เลือกแบบฉบับเต็มนะครับ คือตัวนี้นะฮะ แนะนำให้เลือกฉบับเต็มนะครับ เพราะว่าจะได้โปรแกรมที่ครบกว่านะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ยอมรับข้อตกลงครับเสร็จแล้วก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมา นี่นะครับไฟล์ดาวน์โหลด อันนี้เราต้องรอให้ตนไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเราค่อยมาติดตั้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะรอจนถึงความเร็วระยะเวลาในการดาวน์โหลดก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราแรงก็จะดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ช่วงนี้รอครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เราก็เปิดมาเลยครับ ดับเบิลคลิกไฟล์มาเลย ตัวนี้ก็จะมีการ นะครับ extract file เพื่อที่จะลง driver นะครับ เหมือนเราดาวน์โหลด driver ปกตินะครับ ย้ำนะครับ คอมพิวเตอร์เราต้องรับสัญญาณ Wi-Fi ของเรานะครับ เป็นพวก Note Book หรือ PC ที่มีตัว USB รับแบบ Wi-Fi นะครับ จะเป็นแบบสายแลนจะไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบ Wi-Fi นะครับ ต่ออยู่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดต่อไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะให้ตรวจสอบยอมรับเงื่อนไขครับ ก็จุดยอมรับ เพื่อที่จะคลิกต่อไปนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเราจะลง driver แบบไหน ถ้าเป็นแบบ USB เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราจะเลือกแบบ Wi-Fi ก็คือเป็นตัวนี้ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปครับ ระบบก็จะทำการเชื่อมค้นหา นะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็ทำการ นะครับ เลือกไปที่ Wi-Fi ของเราให้มีไฟกระพริบก่อน นะครับตรงนี้ครับ กดไปที่ปุ่ม Wi-Fi ตรงนี้ครับ ระบบจะทำการค้นหาสักครู่นะครับ พอเรากด สักครู่หนึ่งนะครับ ระบบ จะสามารถ ค้นหาได้เลยก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบจะทำการค้นอัตโนมัติ เราก็เลือกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไปครับ เลือกเสร็จแล้วเราก็กดต่อไป ตัวนี้ก็ การติดตั้งนะครับก็ยอมรับไปครับกดเย็ดไป สักครู่หนึ่งครับ รอสักครู่ครับ หลังจากเรากดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเข้าหน้านี้ครับ เครื่องระบบจะทำการค้นหาอัตโนมัตินะครับ อาจจะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ก็คือตรงนี้ ช่วงนี้ก็ต้องรอนะครับ อาจจะประมาณ 2-3 นาทีนะครับ รอจนการติดตั้ง เสร็จนะครับ ช่วงนี้รอไปก่อน ครับหลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะทำการ เสร็จนะครับ กดเสร็จ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอป ซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ รายการที่เราติดตั้ง ครับตอนนี้ก็ไปที่ตัว Device and Printer เลยนะครับ เราจะไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ Device แล้วก็ไปที่ Device and Printer นะครับ ไปดู Printer ที่เราลงไว้นะครับคือตัวนี้ เนี่ยฮะ ก็จะมีตัว driver ตัวนี้ขึ้นมา Driver Brother คือตัวนี้ครับ อันนี้เราเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ กดเพื่อที่จะลองสั่ง test print ลองดู test print โอเค นะครับ สังเกตดูว่า ก็ปริ้นได้ปกตินะครับ วิธีการเชื่อมต่อ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ